แม่หมอสมัครเล่นโดยฟองสนานจามรจันทร์ ลัคนาสถิตราศีเมษกับเค้าโครงชีวิตปี 2568 ตรีเทพทยอยออกแนวบวกแต่มีแทรกช่วงซ้อมรับมือทุกข์ ภาพลัคนาเมษ กับเรื่องราวต่างๆของชีวิต ดาวจรสำคัญที่ทำมุมกับดวงชะตาเดิมตลอดปี 2568 มฤตยูจรศูนย์เดินในราศีเมษตลอดปีมีเดินผิดปกติพระเสาร์จร7เดินในกุมระหว่าง1มกราคมถึง19พฤษภาคม68เดินในมีน19พฤษภาคมถึง23สิงหาคม68มีเดินผิดปกติ เดินผิดปกติ ถอยหลังกลับเข้ากุม24สิงหาคม68วกกลับเดินหน้าในกุม18พฤศจิกายน อยู่ในราศีกุมถึงสิ้นปี68พระราหูจร8เดินในราศีมีน1มกราคมถึง5พฤษภาคม68เดินในราศีกุม5พฤษภาคมถึงสิ้นปี พฤหัสบดีจร5เดินในราศีพฤษภ1มกราคมถึง13พฤษภาคม68เดินในราศีเมถุน13พฤษภาคมถึง1ตุลาคม68เดินในราศีกรกฎ1ตุลาคมถึง22ธันวาคม68เดินผิดปกติ วกกลับเข้าเมถุน23ธันวาคมถึงสิ้นปี68ในบรรดาเกณฑ์บวกลบที่จะเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้นตลอดปี 2568 คาดว่าเกณฑ์สำคัญที่จะเกิดในชีวิตท่าน ที่ลัคนาสถิตเมษ ทำนายตามลัคนาเท่านั้นโปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทแบบชาวราศี โดยภาพใหญ่เพราะแต่ละท่าน มีรายละเอียดของจุดตั้งรับในชีวิตไม่เหมือนกัน แม้แต่ฝาแฝดคลานตามออกมา คาดมีอาการเป็นดังนี้ 1. ตลอดทั้งปียังอยู่ในช่วงของ7ปีที่เริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม 2565 ต้องปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางเศรษฐกิจการทำมาหากิน เพื่อไปสรุปผลในกรกฎาคม 2572 ที่พวกท่าน จะถามตัวเองว่า สถานะทางเศรษฐกิจทางการเงิน มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ซึ่งถ้าทำได้ดีจะประสบความสำเร็จล้ำเลิศถ้าทำได้ไม่ดีจะล้มลุกคลุกคลาน จึงตั้งแต่กรกฎาคม 2565 มาแล้ว รวมทั้งปี 2568 ทั้งปี ที่หากอึดอัดสถานเศรษฐกิจ การเงิน การทำมาหากิน ก็ต้องหาทางปฏิวัติเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเปลี่ยนยังมีทางรอด หากไม่เปลี่ยนผลสรุปกรกฎาคม 2572 พวกท่านจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวด 2. เกณฑ์ออกแนวบวกตั้งแต่ต้นปีถึง 13 พฤษภาคม 2568 มีผลบวกทางการเงินแบบได้ 70 รายจ่าย 30 แต่บางท่านถึงคราวเคราะห์อาจจะพลิกจากได้ 30 รายจ่าย 70 ระยะนี้มีศัตรูปัญหาอุปสรรคใด พลิกกลับเป็นบวก มีศัตรูทางการเงิน หรือคู่แข่งทำมาหากิน อาจจะเจรจาสมยอมหยวนกันได้ตามโฉลก ศัตรูมีมาคืนดี โอนอ่อนเอง 3. เกณฑ์ออกแนวบวกตั้งแต่ต้นปีถึง 19 พฤษภาคม 2568 ยังอยู่ในเกณฑ์เสียอะไรไป ต่อสู้แล้วได้กลับมาตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย หรือบางท่านอาจต้องเสียบางอย่างแลกให้ได้สิ่งที่เสียไปแล้วกลับมา ซึ่งสามารถออกได้หลายหน้า ไปตามชะตาแต่ละคน เช่น เสียงาน ได้งาน นายหรือแฟนเก่ากลับมา เป็นต้น 4. เกณฑ์ออกแนวลบตั้งแต่ต้นปีถึง 5 พฤษภาคม 2568 หงุดหงิดสังคมและเพื่อนฝูง ทั้งหญิงชาย เพราะทำให้สิ้นเปลืองมีค่าใช้จ่าย บางถูกหลอกให้เสียเงิน แม้แต่ในสังคมออนไลน์ ก็อาจจะเจอพวกมิตรตามโฉลก เพื่อนหญิงชายจะปองร้ายไม่เสื่อมสูญ 5. พลิกจากแนวลบเป็นบวก เริ่ม 5 พฤษภาคม 2568 ถึงสิ้นปี หยุดหงุดหงิดสังคม กลายเป็นหากขยับขยาย เคลื่อนไหวหรือคบเพื่อนแนวนักเลง ด้านใดด้านหนึ่ง หรือต่างชาติ มีโอกาสได้รายได้พิเศษ หรือจากอาชีพพิเศษที่ไม่ใช่อาชีพหลัก บางท่านอาจเปลี่ยนแฟนหรือได้ลูกมาก ตามระดับวาสนาตามโฉลก ขอบยาตรามีชัยยาลาภสมบูรณ์ เกณฑ์นี้ไม่ว่าจะให้คุณไหน พึงระวังและควบคุมความอยากได้และความเสี่ยง 6. ออกแนวบวกต่อแม้จะมาแบบปุปุปะปะกระปิบกระปอย เริ่ม 13 พฤษภาคมถึง 1 ตุลาคม 2568 บุญเก่าหนุนนำช่วยเหลือ ออกแนวไปในทางกินเปอร์เซ็นต์นายหน้าติดต่อสื่อสาร หรือการเดินทางทั้งใกล้ๆและไกล หรือการเรียนทั้งระดับก่อนและระดับมหาวิทยาลัย หรือหนังสือหรือประพันธ์ตามโฉลก ถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา 7. ออกแนวลบลังทุกใหญ่โผล่ให้ซ้อมรับมือเป็นหนังตัวอย่าง ระหว่าง 19 พฤษภาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 เพื่อให้ซ้อมทบทวน ค่าใช้จ่ายในชีวิตที่ต้องเสียเงินทอง รับมือความเจ็บไข้ได้ป่วย ของทั้งพวกท่านเอง คนในบ้าน พ่อหรือแม่ บริวาร สิ่งของเครื่องใช้ทั้งหลายรวมทั้งสัตว์เลี้ยง ทั้งนี้รวมทั้งเรื่องงาน นาย กิจการที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอึดอัดใจมาก เหมือนชีวิตถูกบีบ เกณฑ์นี้พวกท่านต้องรับมือเอง ไม่มีใครช่วยได้ตามโฉลก ทุกบ่วาย ทรัพย์สูญหายจะจากไป ลูกเมียและข้าไทย บ่มิได้พึ่งอาศัย 8. หยุดการซ้อมรับมือทุกข์ พลิกออกแนวบวกอีกครั้ง เริ่ม 24 สิงหาคม 2568 ถึงสิ้นปี โดยเกณฑ์ เสียอะไรไป สู้แล้วได้กลับคืนตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์ เรามีชัย 9. พักบุญเก่าไว้ชั่วคราว เข้าสู่เกณฑ์ซ้อมบวกโดดเด่นมาก ในรอบ 12 ปี ระหว่าง 1 ตุลาคม ถึง 22 ธันวาคม 2568 ในเรื่อง ความร่มรื่นในครัวเรือน บ้าน ที่ดิน รถเก๋ง ทรัพย์ในดิน สินในน้ำ ของครอบครัว มรดกหรือของเก่า การเรียน เกณฑ์นี้เหมือนลางบ่งบอกว่า เป็นระยะสร้างตัวเอง ให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา บรรดาสิ่งที่จะเป็นพื้นฐานชีวิต และได้ใช้ในบั้นปลายทั้งหลาย ซึ่งคาดว่าน่าจะซ้อมค่อยๆทำได้ดีตามโฉลก ทรงศักดิ์ แช่มช้อย หรือไม่บางท่านอาจจะได้ยศศักดิ์ตามระดับวาสนา ในระดับยศยิ่งอินทรา ตรีเนตร แต่หากมีด้านร้ายแทรกเข้ามา ระหว่างพ่อแม่ป่วย หรือมีเรื่องราวกับญาติพี่น้องตามโฉลก พี่น้องหยามจะทำความด้วยริษยา 10. ออกแนวบวก บุญเก่ากลับมาอีกรอบ เริ่ม 23 ธันวาคม ถึงสิ้นปี 2568 ยาวไปถึง 31 พฤษภาคม 2569 เป็นแบบปุบปุบปะปะ กล่าวโดยสรุป แม้จะลัคนาสถิตราศีเมษด้วยกัน การรับเกณฑ์บวกลบ จากดาวจรจะแตกต่างกันไปในแต่ละดวงชะตา แต่หลักใหญ่ไม่น่าผิดจากเกณฑ์นี้ จึงปีใหม่นี้ ยกเว้นซ้อมรับมือทุกแล้ว ดาวใหญ่ตรีเทพ ออกแนวบวกให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป สำคัญคือ ดวงดาวบนท้องฟ้า เป็นแค่เรื่องบ่งบอก แต่การกระทำเป็นของเราเอง และโปรดทำชีวิตให้ลงเอยภายในปีนี้